ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Memories of Lyn กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยลินจะมารีวิว นี่เลยแทม มันคือ ขนมโบราณนั่นเอง ขนมโบราณที่เป็นอะไรนะ ไอติมทำเองใช่ไหม เชื่อว่าหลายๆคนก็เคย เล่นเคยกินกันในสมัยเป็นละอ่อน ก็น่าจะ ใครเคยนี่ก็คือน่าจะไม่เด็กแล้วนะทุกคน ใช่ไหม ตอนนี้ก็น่าจะหลายสิบปีแล้วนะ ที่มันผ่านมา อ่ะ แล้วตอนนี้เขามีแพ็กเกจใหม่ แล้วก็มียี่ห้อใหม่ขึ้นมาหลากหลายมาก ที่เราเคยเห็นเนี่ยมันก็จะมี หลายยี่ห้อหลายอย่าง แล้วก็ตอนนั้นเหมือนจะไม่มีแบบพวกแบบเป็นสุ่มฟรีไอ้พวกนี้ไหม แล้วก็กล่องราคากล่องละ5 บาทนะคะ อันนี้ก็จะมีที่หลินเจอมี รสช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ and grape grape ก็คือองุ่นนะคะทุกคน ก็ที่เจอมี3รสนี้ แล้ววันนี้จะมาลองเล่นลองทำกันแบบย้อนวัยกันไปเด็กๆไปก่อน อ่ะ และที่สำคัญก็จะมีแบบที่เขาเป็นแบบเนี้ย เป็นแท่งๆมาแล้วก็คือทำสำเร็จมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะอันนี้ก่อน โอเคไหม แล้วก็อยากจะ คือที่จริงก็อยากจะซื้อมาเยอะแหละแต่ทุกคนคือช่องเรามันยังไม่มีสปอนเซอร์ไง ก็เลยซื้อมาได้แค่อย่างละกล่อง <laughs> มาลองเล่นก่อนนะ เนี่ยอันนี้ก็จะมีแถมของลงของเล่นอะไรไม่รู้มีแหวน มีสร้อยมีอะไรอ่ะ มีของเล่นเยอะแยะเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกัน โอเค อันนี้เก็บไปก่อน วางนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมาแกะอันนี้ก่อน ใครชอบกินรสไหนบ้าง มีช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ ชอบอันไหนบ้างคะ เอาสตรอเบอรี่ก่อนเลย นี่5 บาทเหมือนกันทุกคน 5 บาท 5 บาท สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ถึงแม้ว่า จะไม่ชอบก็ตามก็ต้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ด้วย แล้วก็ติดตามกันไปนานๆนะคะ ถึงจะแบบอยากจะ dislike มากๆก็ตาม ลืมบอก อันนี้ยี่ห้อช็อกโกแบร์นะคะ ไม่ได้โฆษณาค่ะ ซื้อเอง เอาตังค์จ่ายเองค่ะ โอ้ยทุกคนพอแกะออกมาแล้วมันเหมือน อันเนี้ย เหมือนอะไรอ่ะ ก็คือขนมเด็กน้อยอ่ะ เนี่ย อ่ะ สตรอเบอรี่ เราจะลองให้ตากล้องช่วยกินเลยนะคะ ไม่งั้นอาจจะเป็นเบาหวานนะคะ อ่ะ ทุกคน ก็จะมีแค่นี้ละ5 บาททุกคน อ่ะ ลองชิมกันค่ะ ข้างในก็จะเป็น อุ้ย ร่วงแล้ว ก็จะเป็นเม็ดถั่วๆ ใช่ไหม ขนมปังแบบ กลมๆแบบกรอบๆที่ว่าเด็กๆชอบกิน อือหือ มันก็ขนมอะทุกคน เด็กก็น่าจะชอบนะ เอาแล้วกล้องไปกินเลย อร่อยไม่อร่อยรีวิวด้วย ให้เรากล้องชิม มันก็คือขนมทุกคน แต่ตากล้องน่าจะชอบรสช็อกโกแลตมากกว่า อ่ะ แกะแล้วนะคะ เหมือนกันทุกคน แพ็กเกจจิ้ง 5 บาทเลยทุกคน เราจะไม่พูดถึงต้นทุนกันว่าชิ้นละเท่าไหร่ เอาทุกคนเฟล ช่วยด้วยทุกคนแกะออกมาแล้วมันเป็นแบบนี้เหมือนปีโป้เหมือนแบบที่เรากินแล้วมันชอบหลุดออกมา แล้วมันแกะไม่ได้เดี๋ยวกันนะ ฉันจะต้อง อาจจะได้กินขี้มือแทนนะคะตอนนี้ โอเค ข้างในเหมือนกัน เราออกไม่ได้อะ อ่ะ แกะออกมาแล้ว รูปร่างมันก็จะสมบุกสมบันนิดนึง เพราะว่าเราแงะออกมานะคะ ก็จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะอันนี้ เหมือนกันทุกคนแค่เปลี่ยนไส้กลวงๆเหมือนกัน กลิ่นชอบช็อกโกแลตมากกว่า ต่อไปเราจะมารีวิวอันนี้ signature ของเรา เราก็อยากจะซื้อมาสัก100กล่องเหมือนช่องอื่นๆนะคะ แต่ว่าไม่มีสปอนเซอร์จริงๆทุกคนก็จะ มาลุ้นกันแค่3กล่องนะ <laughs> ก็ถ้าดังก็อาจจะซื้อมาเยอะนะทุกคน คลิปนี้ถึง 10,000 วิวอะไรอย่างเงี้ย เอาให้ถึง1,000 วิวก่อนเนาะ โอเคเราจะมาแกะสตรอเบอรี่ก่อนละกัน ทุกคนเดาว่ามันเป็นอะไร ให้ถ่ายว่าจะอาจจะเป็นปากกา เป็นทองหรือเปล่าทุกคน เป็นทองไหม เป็นทองหรือเป็นกับเหล่าดินสอ ทุกคน มาลุ้นกันนะคะตื่นเต้น หนึ่ง สอง แทม อุ๊ย น่ารักอะ อะไรเนี่ย น้องกระตุย โพสอิทไหม ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แล้วทุกคน เป็นที่คั่นหนังสือน้องกระตุย น่ารักอะ กำลังหลับ สื่อให้เห็นเลยนะทุกคนว่าอ่านหนังสือปุ๊บหลับปั๊บอะ โอเค เป็นน้องกระตุย นะ โอเค อ่ะ ข้างใน อ้าวทุกคนเรานึกว่ามันจะต้องทำเอง สรุปคือมันเป็นแบบนี้เลยทุกคน มันเป็นแบบว่า แกะออกมาปุ๊บกินได้เลย ไม่ต้องทำเอง โอเค mission วันนี้ก็คือ ไม่ต้องทำเองนะทุกคนเขาทำมาให้แล้ว สำเร็จอะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนมันมีแบบเนี้ย2ชิ้น แค่นี้ <laughs> แล้วก็มีอันเนี้ย เป็นกระดาษ นิดๆหน่อยๆ อ่ะรสสตรอเบอรี่โอเคทุกคนเรานึกว่ามันจะต้องมาทำเองอ่ะก็แบบเตรียมตัวว่าต้องมาบีบโคนไม่ต้อง เขาทำมาสำเร็จโอเคอย่างนี้เลย ไม่มีแบบว่าเป็นวิปครีมข้างหน้าอะไรไม่มีนะมีแบบเป็นหลุมลงเลย นี่อ่ะเขาชอบกันทำกันแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ รีวิวค่ะ อือหือ ค่อนข้างจะเหนียวหน่อยนึงนะคะ รสชาติสตรอเบอรี่นะทุกคน อ่ะต่อไปกล่องนี้นะคะ รสองุ่น โอ้แกะยากมากเลยทุกคนมันต้องเป็นทองแน่เลยอ่ะ สิแทม ทุกคนอร่อยทุกคนดู Peppa Pig ใช่ไหม แฟชั่น accessory โอ้โห เป็นเครื่องประดับว่าซ่าน แกะเลยค่ะ อ๋อ เป็นนกหวีดค่ะทุกคน นกหวีด แล้วคือสายคือเล็กมาก คอเข้าได้ไหมเนี่ย <laughs> เขาเป็นอะไรอะโบฮีเมียนเหรอ แบบเนี้ย ได้ไหม ไม่ได้นะคะทุกคน เอาลงมา เอออะ เป็นเครื่องประดับ โอเค หลินขาดสร้อยคอไปอีกแล้วไม่ใช่ นี่ เป็นนกหวีดนะ นั่นแหละ ตามนั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวจะโชว์ อุ้ยน่ารักอะทุกคน มันจะไม่ผิดลิขสิทธิ์ใช่ไหม Peppa Pig ที่เขามาทำเนี่ย ถูกใช่ไหม น่ารักอยู่เด้อ คุ้มไหมอีกเรื่องหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นรสองุ่นเหมือนกัน อ่ะ เราให้ตากล้องชิมหนึ่งอัน โห ทุกคน 5 บาทนี่ถือว่าคุ้มไหมนะ เหมือนกันค่ะ ถ้าเทียบสองรสองุ่นกับสตรอเบอรี่เราชอบสตรอเบอรี่มากกว่านิดนึง อ่ะ มาต่อกล่องสุดท้ายจะเป็นอะไรทุกคนลุ้นกัน อุ๊ย หนักๆทองหรือเปล่า ทองหรือเปล่า ฮัลโหล อ่ะ มาเปิดพร้อมกันเลยค่ะ 5 5 5 6 7 8 เตย ทุกคน อันนี้ต้องไปให้แม่ใช้แล้วล่ะค่ะ เป็นกิฟต์นะคะ กิฟต์ ยี่ห้อเคเท่ด้วย แกะเลยค่ะ นี่นะคะ 5 บาทนะคะ เอาไปซื้ออะไรได้อีกไหมเนี่ย นี่นะคะ นี่เลยค่ะ ก็ได้ครบเลยนะคะ เป็น นกหวีด นกหวีดอ่ะ อ๋อใส่ไม่ได้ เป็นนกหวีดอ่ะ อันนี้เหมือนกันทุกคนมี2ชิ้นเหมือนกัน อุ๊ย นี้มันติดกันอะเป็นแฝดกันหรือเปล่า เป็นแฝดกันนะทุกคนอันนี้ อ้าวเหมือนเดิมให้ตากล้องหนึ่ง ตากล้องอะไรวะ ฉันตั้งกล้องเอง มันช่วยมากินเฉยๆ ช็อกโกแลต ตากล้องบอกว่าชอบช็อกโกแลตนะ เราก็รู้สึกว่าช็อกโกแลตมันอร่อยสุดแล้ว ถ้าเทียบตามแบบนี้ แล้วก็ ของรางวัลที่ได้นะคะ มีนกหวีด แล้วก็มีที่คั่นหนังสือที่อ่านทีไรแล้วก็หลับ แล้วก็มีนี่เลย นี่คุ้มไหมทุกคน 15 บาทนะ 3 กล่องนี้ กล่องละ 5 บาท โอเคทุกคน ใครอยากจะทำตาม อยากจะไปซื้อตามก็ลองนะคะ มันเทียบไหมหรือว่าซื้อเล่นๆเด็กๆกันเนาะชอบ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย